7 พฤษภาคม 2568 ที่งานโอทอปภูมิภาคนะ
งานโอทอปภูมิภาควันสุดท้ายแล้ว ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้ว อย่าหวังว่าจะมาเจอกันที่นี่นะ จะมาเจอกันอีกทีคือ วันพฤหัสที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยานะ วันศุกร์อะปกติจะขายที่ศาลากลางจังหวัดอยุธยา แต่เผอิญมันเป็นวันหยุดเขาก็เลยเลื่อนมาเป็นวันพฤหัส ก็มาเจอกันได้ที่ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ
โดยปกติแล้วที่อยุธยาเนี่ยที่ศาลากลางจังหวัดเขาจะจัดงาน ไม่ใช่จัดงานละ ตลาดนัดที่ศาลากลางจังหวัดมีอยู่ 2 วัน คือวันอังคารและวันศุกร์เริ่มตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนกระทั่ง 15 นาฬิกาตอนเย็นเลยนั่นแหละ แต่บ่าย 2ก็เริ่มทยอยเก็บกันแล้วนะ หรือจะมีบางร้านที่อยู่ไปจนกระทั่ง 4 โมงเย็นโน่นก็เข้ามาดูกันได้นะ วันอังคารน่ะเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดอยุธยา ส่วนวันศุกร์น่ะเป็นตลาดของพาณิชย์จังหวัดเขานะ มีสินค้ามากมายให้เลือกของในอยุธยาและก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยที่เอามาเข้ามาขาย ก็งานโอท็อปภูมิภาคก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้เขาก็จะมีจับฉลาก รางวัลใหญ่ก็จะเป็นทองคำ2สลึง2เส้นนะ แล้วก็มีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ก็ยังว่าแหละ ถ้าคลิปนี้ออกไปก็คืองานเขาเลิกไปแล้วนะ เพราะมันเป็นวันสุดท้าย เพราะกว่าเราจะลงได้ก็ประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนู่นเนี่ยก็ให้ดูกันไว้เป็นตัวอย่างนะว่างานอย่างเงี้ยเขามีรางวัลอะไรต่อมีอะไรมากมาย เวลามาซื้อของเขาเนี่ยก็ขอคูปองขอ gift voucher อะไรไม่รู้แหละเยอะแยะไปหมดลองขอที่ร้านเขาดูนะ บางร้านก็ลืม เขาไม่ได้เจตนาลืมหรอกนะ แต่มันลืมจริง ๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของลูกค้าไปกันแล้วกันอาจจะมีรายได้เสริมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆจากโชคจากการชิงรางวัลอะไรแบบนี้แหละ งานนี้ต้องขอขอบคุณพัฒนาชุมชนนะ ที่มอบโอกาสให้เราละออฟาร์มได้เข้ามาจำหน่ายสินค้าอยู่ในงานนี้กับเขาด้วย ถึงแม้จะเป็นตัวแทนของชาวสตูลก็ตาม แต่สินค้าถือว่าขายดีนะครับ โดยรวมๆแล้วงานจัดมาได้โอเคมากเลย สินค้าแต่ละร้าน หลายๆ ร้านเนี่ยถือว่าขายดีนะ มันก็เป็นธรรมดาละ บางร้านก็ขายดี บางร้านก็ขายพอได้ แต่ก็ถือว่าคนอยุธยามาช้อปปิ้งตั้งแต่ 4 โมงเย็นขึ้นไป จนกระทั่ง 3-4 ทุ่มเนี่ยไม่มีวันเลิกรานะครับ เพราะอยุธยาส่วนใหญ่เขาจะจัดงานตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปไง ก็เลยคุ้นชินกับการเที่ยวงานตอนเย็นจนกระทั่งถึงค่ำพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านก็ชื่นมื่นกันไปนะ ได้รับเงินกันไป ขายสินค้าได้ดี ได้แนะนำสินค้ากันไป โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็คงจะได้รับการต้อนรับจากพวกเราชาวอยุธยาได้อีกนะครับ ละออฟาร์ม